The myths are real.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
There was a war.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Reaction กับตัวอย่างภาพยนตร์ที่ทุกคนรอคอย Godzilla ปะทะคอง ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะไปะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็เมื่อกี้เลยครับ สดสดร้อนร้อนเลยนะครับ กับตัวอย่างแรกนะครับ ตัวอย่างแรกเลย คือตกใจมากคือฟีดแจ้งเตือนมันเตือนขึ้นมาบนหน้าจอโทรศัพท์ในขณะที่ผมกำลัง ฟังเพลงอยู่ เฮ้ย มันออกวันนี้นี่วะตัวอย่าง Godzilla vs Kong ออกวันนี้วันแรกนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างแรกที่ปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ ตกใจมากคือแบบว่าเมื่อวานมันมีทีวีสปอร์ตออกมาก่อนแค่ 7 วิหรือ 10 วินี่แหละ มันบอกว่าวันพรุ่งนี้ตัวอย่างแรกจะออก โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ากำลังรอเลยนะครับ โอเค
This is our only chance.
หนังเขาสเกลใหญ่อยู่เลยนะครับ
We have to take it.
ดูสิ โอ้ขึ้นเรือมาอย่างนี้เลยเหรอ ผมจำ ตอนที่ดูคิงคองไม่ได้นะว่ามันจบยังไง ผมจำไม่ได้แล้วมานานแล้วอะ
We need Kong. The world needs him to stop what's coming. And this child, she's the only one he'll communicate with.
ก็คือมาจากป่าเลย
I knew that they had a bond. She had nowhere to go, so I made a promise to protect her. And I think that in some way,
ทำไมเหมือนเอาน้องเป็นตัวล่อขึ้นเรือเลยวะ
Kong did the same.
หรือยังไงวะ แต่ว่าไม่เห็นหน้านักแสดงของเรื่องคิงคองเก่ามาเล่นอยู่ในหนังเรื่องนี้เลยนะ อุ้ย อุ้ย เอ้า เดี๋ยว ทำไมจู่ๆก็อดซิลล่าถึง โอ้โห
It's Godzilla.
เฮ้ย คือเหมือนก็อดซิลล่าเป็นตัวร้ายหรือเปล่า ภาคนี้ หรือยังไง ปีนี้นะครับ เฮ้ย คิงคองเท่ว่ะ
These are dangerous times.
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าภาคนี้ก็อดซิลล่าเป็น ตัวร้ายอ่ะ
Godzilla's out there and he's hurting people, and we don't know why.
เฮ้ย ดูดิ
There's something provoking him that we're not seeing here.
แต่ไม่แน่ครับ ไม่แน่ เนื้อเรื่องอาจจะไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้น
The myths are real. There was a war.
โอ้ ไม่ได้มีแค่
And they're the last ones standing.
สัตว์ประหลาดตัวเดียว
Who bows to who?
Kong bows to no one.
เฮ้ย อันนั้น เดี๋ยว godzilla vs เดี๋ยว เนี่ยคุณผู้ชมครับ อันเนี้ยมันคืออะไรไอ้ที่คองมันถือมามันคือขวานเหรอมันคือขวานใช่ไหมแต่เอาจริงๆนะเนื้อเรื่องตั้งแต่ที่ดูมาเนี่ย ไม่ได้มีแค่อสุรกายแค่2ตัวแต่มีอีกหลายตัวแต่สภาพนี้คืออยู่ในป่าต้องมีที่มาที่ไปว่าทำไม ก็อดซิลล่าถึงดุร้ายขนาดนั้นเพราะว่าก่อน2ภาคก่อนหน้านี้ก็อดซิลล่าถือว่าเหมือนจะช่วยมนุษย์นะคือก่อนหน้านี้แค่คิดเปรยๆว่าแบบก็อดซิลล่าคงไม่อยากให้มีคนที่แข็งแกร่งกว่าอยู่บนโลกเนี่ยมันก็เลย ฆ่าทิ้งหมดเลยที่คิดนะคือคิงคองอาจจะเป็นพระเอกถ้าคิดแบบ ง่ายๆเลยนะโอ้แต่ฉากนี้คือเราเห็นในทีวีสปอตอะเนี่ยมันตัดจบฉากเนี้ยแต่ไม่เห็นว่าก็อดซิลล่ามันล้มลงอันนี้น่าแสดงว่าน่าจะเป็น ตอนที่คองโดนคองน่าจะมากับเรือแล้วตอนที่ก็อดซิลล่าโผล่ขึ้นมาจากน้ำเมื่อกี้แสดงว่าได้สู้กันตั้งแต่บนเรือตั้งแต่เจอหน้าครั้งแรกหรือเปล่าอาจจะใช่นะครับฉากนี้น่าจะเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรกนะตอนอยู่บนเรือ ไอเฮียน่าจะมันน่ะไอคิดดู CG สวยมากเลยครับคุณผู้ชม อุ้ยเท่ว่ะฉากที่ชอบ โอ้บุกถึงในเมืองเลยอะ แต่เอาจริงๆนะนักแสดงที่แสดงอะอย่างน้องคนนี้ที่เล่นเป็นตัวหลักใน Stranger Things อะก็เล่น Godzilla ภาค2ด้วยก็คือเราเจอทีมนักแสดงของ Godzilla ภาค2แต่ว่ายังไม่เจอทีมนักแสดงของ King Kong นะครับผม ยังไม่เจอนะเพราะว่าทีมนักแสดง King Kong ก็จะนำเรื่องโดย ไอคนที่แสดงเป็นโลกิ ใน Avenger นะครับ เฮ้ยน่ามีลุ้นอาจจะเป็นตัวละคร ที่แบบยังไม่เปิดเผยว่ามาหรือเปล่านะโอเคคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วครับเราเจอกันใหม่ในทีเซอร์หน้านะฮะว่าจะมันขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพราะว่าง่วงนอนเหลือเกินสวัสดีครับ